นี่นะครับเขาก็มีการสนทนากันเล็กน้อยนะครับ เป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมพากให้ฟังนะฮะเพราะผมปิดเสียงอยู่ เป็นไงบ้างปายเหนื่อยไหม เอ้า เราไม่ต้องปิดเสียงขนาดนั้นก็ได้เนาะ
โอเค พานุเข้าเลย
อันนี้จะเหมือนกับแบบตอนเข็นกระเป๋าที
แม่ผมมาสายก่อนเด้อจะไป่เฮ็ดงานแล้ว
เกาหลีกับญี่ปุ่นใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
อ่าหัวหน้ามาเลย
โทษทีโทษที
หัวหน้ามาดูเลย
โอเค แก้ยังนะ ตรงไหนบ้าง โอเค ได้ได้ได้
เสียงเขาเสียงมันเข้าไมค์ใช่ไหม เราก็ต้องเบาให้เยอะๆหน่อยนะฮะแล้วเราก็ตะโกนคุยทุกคนจะได้ไม่ต้องยินนะฮะเดี๋ยวผมพากเสียงแทนแล้วกันนะฮะ เป็นไงบ้างปายวันนี้เหนื่อยไหม
บอสครับผมขอโทษครับทีหลังผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
โค้ชเวนเขาคุยกัน นะครับด้านหน้าก็เป็นการซ้อมละครไป นะครับ
กูขอโทษ
ด้านหลังก็ ถ้าเป็นการซ้อมในลักษณะนี้ก็เข้าใจว่าในละครทั้งสองเรื่องนะครับน่าจะมีการแสดงของนุกกับปายอยู่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว
ครับแม่ คุยได้ครับ
ฝาก stream live ด้วยใครที่หลงกลุ่มเข้าไป
แล้วหมอว่าจั่งใดบ้างครับแม่
ผมขออภัยด้วยแต่ว่าซื้อไว้เถอะไม่เป็นไรวันที่สิบแปดนะครับที่อุบลนะครับแต่ผมก็ได้แก้ไขโดยการปักลิงก์ใหม่ให้แล้วนะครับปักลิงก์ใหม่ให้แล้วนะครับเป็น
ดีแล้วครับ จั่งใดแม่ก็ดูแลตัวเองดีๆเด้อ
ของวันนี้เนาะ เสียงแอดก็เบาค่ะเบาครับไม่งั้นเดี๋ยว ถ้าพูด ถ้าเปิดไมค์ดังมากทุกคนจะได้ยินเสียง ในงานด้วยขออนุญาตเบาเนาะ นะครับขออนุญาตเบานะครับ ใน แล้วก็ แล้วก็แล้วก็มีบนเวทีก็มีเตี๋ยวมีเตี๋ยวแม่ต้นด้วยนะครับอ่ะ
ขอโทษ
แค่นี้พอนะฮะเตี๋ยวแม่ต้น
มีตรงไหนบ้างครับเจ๊ให้ผมช่วยไหม
<laughs> spoil เป็นคนที่ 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 spoil หนัง spoil ละครไม่เก่งนะฮะดีค่ะแอดสวัสดีฮะ อยากดูตามในกลุ่มเลยครับใช่ใช่ใช่นะคุณจุ๊บแจงพูดถูก
อ้าว
ตอนนี้เราทักทายคุยกันก่อนก็ได้นะฮะแอดสู้ชีวิตมากวันนี้ ใช่นะฮะอยากดูก็อยากให้ดูเนาะ
กูมารับจ็อบเสริมอ่ะ
เพราะว่าบางคนก็แบบบางคนก็แบบเนาะปัจจัยไม่พอเราก็เข้าใจแต่ว่า
นั้นหรอก
ขายงานก็อยากขาย
เก็บตังค์ไว้ดูแลแม่
ก็ตามใจหน้าจอแล้วกันว่าอยากให้ปิดเสียงอยากให้ทำอะไรแล้วแต่พวกคุณนะฮะ <laughs> อยากได้อยากได้ภาพมุมไหนอ่ะบอกมาครับมุมนี้แหละดีแล้วแอดเอา
นี้ไฟ ค่อยๆลงก็จะมา กับ นะครับ
ดีแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเดินตามหากันก่อนนะฮะ เออถอยหลังถอยหลังมาตองไปน่าจะใช้เวลาส่วนตัวต่อปะเออปะ
ครับ ค่อยเดิน
อ่าตอนนี้ตัวนี้ โอเคโอเค
แม่นั่งก่อนครับ
นะฮะอ๋อนุกดูแลปั๊บสวยมาก นะฮะประมาณนี้เนาะ
เริ่มแล้ว
ต้องต้องถอยออกมาครับเผื่อปลายเขาจะใช้
แล้ว
เวลาส่วนตัวทำอะไรอ่ะ
หมอสั่งด้วยนะ
ดูนุกก็ได้ดูนุกด้านหลังก็ได้ฮะดูนุกด้านหลัง
ได้จ้ะคุณหมอ
หลังเวทีไม่ใช่ไม่ใช่ว่าด้านหลังมองมุมมองด้านหลังใช่ใช่ใช่ประมาณนี้
ตามที่หมอสั่ง
โอเคครับดีครับ
กินข้าวให้ครบ
ดูมุมนี้ก็ได้ไกลๆเนาะ
ครับอย่าดื้อ
ขนมเพลินไม่มีละแอด
มาลูกจะส่งเงินมาให้ไหม
ส่งมาอยู่จ้า
<laughs> น้องปายอยากตีกลองวันนี้รหัสลับอะไร
เวลา
ดูที่ปักหมุดเลยครับ
ได้จ้า
โอนแล้วยังไม่ดึงเข้ากลุ่มรอแป๊บหนึ่ง
ได้จ้า
แอดทานข้าวยังเดี๋ยวโมโหหิวทานแล้วฮะทานแล้ว
ได้จ้า
นะครับ
หมอไปทำงาน
ทานแล้วนะฮะ
ค่ะ
อุ้ยทำไมทำไมพูดทำไมนุกพูดเสียงหวานจังหวานมาก
ไปแล้วนะ
ทุกคนนุกพูดเสียงหวานมากนะฮะ อุ้ยหน้างานหน้ามามากคุณเนตตี้ครับ รหัสลับหนึ่งห้าเก้าครับเอ้ยหนึ่งหนึ่งห้าเก้าถูกต้องแล้วนะฮะ ดู ถ้าใครได้ดูรายการ
ฮัลโหลลูก
ที่นุกไปร้องเพลงวัน
แม่ว่ายังไง
ฮัลโหลครับแม่
ก่อน ที่ช่อง Workpoint คนจะจำได้ใช่ไหมว่า
อาการเป็นไงบ้างครับ
เรื่องของการแสดง
เมื่อกี้หมอตรวจแม่แล้วสบายดี
ที่นุกร้องเพลงความต้องการ
อ๋อ
ทาง
แล้ว
แพทย์สูงนั่นนะฮะ
เงินพ่อปะครับ
นั่นแหละฮะ
เงินค่ารถค่าหยังอีก
คือนุกเป็นคนที่
จ้า
อ๋อ
ตั้งใจในการแสดงมากแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่
ครับแม่ แต่ว่า
นุกจะได้แสดงใน
ผมอาจจะโอนให้รถเด้อผมว่าคงบ่พอดอก
ในบทบาทที่แบบว่า
แม่ก็ดูแลตัวเองดีด้วยครับ
อาจจะไม่ทราบมาก่อน
ได้อยู่จ้า
นะครับ
ผมไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
ซื้อได้ถึงกี่ทุ่ม
จ้าสู้ๆเด้
เอ่อสามทุ่มสี่ทุ่ม
อ
ฮักแม่ครับ
ซื้อได้เลยครับไม่ต้องห่วงฮะ
ครับ
แอดทานก๋วยเตี๋ยวเปล่าเดี๋ยวว่าจะไปทานเหมือนกันนะครับ
อ่าสมมุติพานุออกจากร้านก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วไป
ครับ
ผู้อยาก
ออฟฟิศเลยครับ
อยากให้อยากให้ได้ชมอยากให้ได้ชมกันนะครับวันนี้อยากให้ได้ชมกันนะครับ
ผมมาแล้ว
พานุพานุ
นะครับอยากให้ได้ชมกัน
ครับบอส
ดูคราเพราะมาก
เอกสารที่คุณส่งผมมาเนี่ย
จำได้ใช่ไหมใช่ไหม
พลาดนะครับตัวเลขเนี่ยฮะ
พลาดตรงไหนครับ
ขนาดครูสลา ยังชมนุกเลยใช่ไหม
มาก็สายทำงานก็ช่วย
ขนาดครูสลายังชมนุกเลยว่านุกเป็นคนที่มีพรสวรรค์
ขอโทษครับบอสผมขอโทษครับ
มาก
โอ้ย
ขนาดเขาตื่นเต้นแต่ด้วยความตั้งใจอันสูงส่ง
อ่าโอเคไปร้านก๋วยเตี๋ยวต่อเลยครับ
เจ๊สวัสดีครับ
สปิริตของการตั้งใจในการทำงานอย่างสูงส่งทำให้เขาสามารถที่จะสื่ออารมณ์ได้อย่าง
ขอโทษครับ
ได้อย่างดีมากแล้ววันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่นุกจะได้มีโอกาสแสดงบทบาท ที่เขา
อ่า
ผมว่าความตั้งใจเขาไม่แพ้
ร้านก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว นะ
ไม่แพ้งานวันนั้นแน่นอนนะครับก็เลยใช่เพชรตัดเพชรสามสีใช่ไหม
เลย
เฮียสวัสดีครับ
ใช่ไหม เห็นไหมกรรมการชมทั้งสี่คนใช่
แคร่นั่งตรงแคร่นะครับนั่งพักตรงแคร่แล้ว
ผมประทับใจ ผมประทับใจนุกตอนไหนรู้ไหม ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นเ
เฮียสวัสดีครับ
นะ
ขาจะเป็นแขกรับเชิญของแต่ละสีใช่ไหมแต่คุณดูสีอื่นสิ
กล่องตรงนี้ใช่ไหมครับ
อ่า
กล่องบนใช่ไหมครับ
คุณดีคุณดูสีอื่นนะพวกนั้นคือศิลปศิลปินมืออาชีพทั้งนั้น
ได้ครับได้ครับ
นะครับแต่นุกเนี่ยพอเข้าไปแสดง
อ่าเฮีย
ในนามของทีมพี่เปิ้ลใช่ไหมพี่เบิ้ล
นั่ง โอเค
<laughs> พี่เบิ้ลใช่ไหม
อ่าสมมุติพานุเสร็จตรงโกดังแล้วมาออฟฟิศต่อรอบ
ของของ ใช่ไหม ถือได้ว่า
นะรอบที่สอง
โอ้ มาแล้วมาแล้ว
กรรมการให้คะแนนเท่ากันนี้คือไม่ธรรมดานะครับสำหรับ
ตรวจสอบตรงไหน
สำหรับการแสดงของนุก
กูตรวจสอบไปแล้วนะเว้ย
ไม่ธรรมดานะ
พานุบักพานุ
มัน
นุกครบรถจริงๆใช่ใช่ใช่
โอ้ ยเนาะ
เขาเป็นคนที่ตั้งใจทำงานมากกับทุกงานใช่ครับใช่ครับ
บอสสวัสดีครับ
ผิดพลาดอีกแล้ว
นะครับ เขาเป็นคนที่ตั้งที่ร้องเพลงก็เพราะ
ตรงออฟฟิศเสร็จแล้วอ่ะไปวนหน้าที่
การแสดงเนี่ยเข้าถึงอารมณ์เป็นอย่างมากนะครับ
เจ๊ครับผมมาแล้วเจ๊
เข้าถึงอารมณ์เป็นอย่างมากนะฮะ <laughs> เป็นคนที่รู้มุมกล้องเลยนะฮะ
อ่าสมมติที่ล้างจานเสร็จแล้วครับ ไปตรงโกดังเลยครับพานุ
ชอบที่เบิ้ลพูดเพราะมากๆเห็นไหม
เฮียสวัสดีครับ
ทำไมเบิ้ลถึง
โอ้ได้ครับได้ครับ
ชวนนุกมาใช่ไหม เพราะว่าเขาเห็นอะไรบางอย่างในนุกและปายเขาเห็นอะไรบางอย่างเขาเห็นถึงความตั้งใจใช่ไหม
ปุ๊บอ่ะสมมติ อ่ะพานุมาจบตรงนี้เลยจบตรงที่เพื่อนเซอร์ไพรส์
นุกเป็นคนที่ตั้งใจในเวลาทำงานมากใช่ นะแล้วก็การแสดงออกทางสายตาไม่ว่าจะเป็นการแสดง
หรืออ่ะพอเซอร์ไพรส์ตรงนี้
หรือ อะไรที่เป็นเรื่องจริงเราจะเห็นทั้งหมด นุกเป็นคนที่
เสียงโทรศัพท์ก็จะ
นุกเป็นคนที่
เข้านะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าช่วงที่พี่นุ
ตองตองขอไม่เห็นเวทีหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นแต่นุก บิดบิดกล้องมาลบนิดนึง
โทรมานะครับ
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้
โอเคครับผม ก็จะเป็นพี่นุ
ประมาณนี้นะฮะโอเคครับ
โทรมาหาน้องพระเอกครับ
ฮัลโหลครับ คุณพานุใช่ไหมครับ
อ่าประมาณนี้นะครับผมก็จะพูดกบเสียงไปเรื่อยๆเนาะทุกคนจะไม่ได้ยิน
ใช่ครับ เอ่อ
คุยเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้ไว้ก่อนนะครับ
เนาะ แอดแอดแปะ แอดแปะลิงก์ผิดตอนนี้แก้ถูกแล้วฮะแก้ถูกแล้วฮะนุกให้เกียรติในการทำงานในอาชีพใช่ครับ เรื่องของการทำงานนี่คือ นุกเต็มที่นะครับนุกเต็มที่แล้วก็การแสดงในเรื่องของสายตาท่าทางทุกสิ่งทุกอย่าง คือเรามองเห็นเนี่ยคือชัดเจนมากนะครับคือชัดเจนแล้วก็นอกจากการแสดงแล้วนะครับเรื่องของ สปิริตในการทำงานหรือแม้แต่การดูแลทีมงานหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่คือนุก คือนุก perfect มาก ไม่ใช่ว่าเป็นนักแสดงแล้วแบบต้องแสดงเก่งแล้วไม่สนใจคนอื่นนะทีมงงทีมงานนี่คือนุกดูแลตลอด นะครับเราได้ร่วมงานกับนุกเนี่ยรู้สึกว่าแบบนุกเป็นคนที่ นอกจากเรื่องของการแสดงยังยอดเยี่ยมแล้วนะครับเรื่องของในช่วงเวลานอกการแสดงนุกก็เป็นคนที่ใส่ใจในทุกๆคนในทุกๆทีมงานทุกๆคนนะครับนุกจะดูแลทุกๆคนเป็นอย่างดีมากนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งโอ้ยมีอยู่หลายครั้งที่ตอนนั้นไปทำงานไปทำงานไปที่เกาหลีใช่ไหมไปเกาไปที่ไปที่เกาหลีตอนนั้นเราไลฟ์สดจาก เราไลฟ์สดจบ ในช่วงของที่ที่โซลทาวเวอร์ นะครับที่โซลทาวเวอร์เราก็ไลฟ์กันตั้งแต่ขึ้น
ครับคุณแม่
ขึ้นตั้งแต่นั่งรถกระเช้าขึ้นไปใช่ไหมขึ้นไปที่ขึ้นไปที่โซลทาวเวอร์เสร็จ
เอ๊ะ
นะครับ ขึ้นไปที่โซลทาวเวอร์เอาด้านหลังมุมมุมด้านหลังแล้วกันนะที่โซลทาวเวอร์นะครับ เออเราก็ไลฟ์กันใช้เวลาสักพักหนึ่งพอไลฟ์เสร็จเนี่ยเราก็ไปทานอาหารอยู่ด้านบน นะครับก็แวะไปทานอาหารด้านบน เอ่อผมก็ไลฟ์ผมก็ ถือกิมถือกล้องใช่ไหมเป็นระยะเวลามานาน
แม่เป็นไงบ้าง
นานพอสมควรก็พอไปทานอาหารเสร็จตอนนี้เราก็หยุดไลฟ์แล้วก็ผมก็ไปนั่งพักอยู่แป๊บหนึ่งนะฮะแล้วทุกคนก็สั่งอาหารทุกคนก็สั่งเมนูเมนูต่างๆแล้วเขาก็จิ้มจิ้มเลือกเมนูกันนุกก็จะนั่ง
คุณหมอครับเดี๋ยวผม ขอพาแม่ผมไปเดินเล่นก่อนนะครับ
อีกโต๊ะหนึ่งนะผมก็นั่งอีกโต๊ะหนึ่ง
ขอบคุณมากครับ
ก็เอากล้องวางเสร็จ ก็เหนื่อยคือยังไม่อยากทานอะไรนะนุกก็สั่งอาหารสั่งนู่นสั่งนี่ด้วยความที่เราแบบเหนื่อยแล้วไม่รู้ว่าจะสั่งอาหารอะไรเพราะมันเป็นอาหารของเกาหลีไง เราก็ไม่รู้จะทานอะไรก็บอกเอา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 แบบที่นุกสั่งแล้วกันแล้วก็ แล้วเหมือนจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ชามที่สั่งตามนุกนะฮะ พอแล้วผมก็นั่งพักอยู่เหนื่อยนั่งพักอยู่พักนึงนะครับจนจนอาหารเสร็จนะครับแล้วผมก็ไม่ได้เดิน ไม่ได้เดินไปดูหรอกเพราะว่าคิดว่าเออเดี๋ยวนุกทานอะไรก็จะไปหยิบอันนั้นปรากฏว่าพอเขาทำอาหารเสร็จของนุกจานแรกนะฮะทำเสร็จเราต้องไปเราต้องไปเสิร์ฟตัวเองเป็น self เป็นคล้ายๆกับต้องดูแลตัวเองใช่ไหมปรากฏว่าจานแรกนะนะครับนุกก็เดินไปดูปรากฏว่านุกไม่ได้หยิบจานนั้นมาทานเองนะฮะนุกหยิบจานนั้นมาให้ผมทาน <laughs> นุกหยิบจานนั้นมาให้แอดทานให้ผมทานผมบอกโอ้โหนุก แบบแบบคือประทับใจเขามากเขาเขาคงรู้นะว่าผมแบบเหนื่อยในการกับการทำงานอะไรประมาณนี้นุกหยิบจานนั้นมาให้ผมทานเลยนะฮะผมก็แบบโอ้ยไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้ก็บอกว่าเออพี่พี่ทานไปก่อนอะไรหลังจากนั้นนุกก็ไปหยิบจานจานคนจานอีกจานหนึ่งมาเสิร์ฟผมจำไม่ได้ว่าเสิร์ฟใครนะส่วนจานที่สามหรือจานที่สี่นุกถึงจะหยิบหยิบจานนั้นไปทานเอง นะครับนุกถึงจะหยิบจานนั้นไปทานเองนั่นก็คือความเขาเรียกว่าเป็นความน่ารักของเขาเป็นความที่เขาดูแลแล้วก็ใส่ใจต่อทุกๆคนมากนะครับอันนี้ ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเนาะ <laughs> รู้สึกแบบเฮ้ยศิลปินต้อง ต้องมาดูแลเราโอ้โหเราก็เราก็เกรงใจแต่ว่านุกเป็นคนน่ารักนะครับนุกเป็นคนน่ารัก นะครับ เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็ดูแลขนาดผมนะยังดูแลแต่ขนาดนี้ นะฮะแล้ว จุดจุดจุด แล้วก็จุดจุดจุดนะฮะ <laughs> ใช่ใช่ใช่เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่ดูแลทีมงานดูแลอะไรดีเสมอนะก็ ถ้าเห็นถ้าเห็นในไลฟ์ก็จะเห็นอยู่บางช่วงที่เขาที่เราช่วงที่ญี่ปุ่นที่เราไปเที่ยว Universal เขาก็จะเห็นว่าเฮ้ย พี่เจี๊ยบมี คิว อาร์ Code เข้า เข้าเข้าไปในเครื่องเล่นหรือยังเขาก็จะถามเสมอนะครับเขาก็จะเป็นห่วงทีมงานแบบนี้แหละ นะครับแอดทำไมจำไม่ได้ว่าเสิร์ฟ <laughs> เสิร์ฟใครอีกคน แอดทำไมจำไม่ได้ว่าเสิร์ฟใครอีกคนอ๋อ แล้วอะไรนะ อันนั้นไม่รู้อันนั้นไม่รู้แล้วใครไม่รู้อาจจะเป็นทีมงานคนอื่นก็ได้ นะครับ ใครจะซื้อไลฟ์ผมปักหมุดไว้แล้วก็เข้าไปตามนั้นเลยนะครับ เขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนน่ารักครับ เขาเป็นคนน่ารักจริงๆนะอันนี้เป็นอันนี้เป็นเรื่องที่เล่าจริงๆกับทีมงานกับทุกคนทุกคนก็เลยรักเขา นะครับไม่แปลกที่ เอฟ ซี จะรักเขาขนาดทีมงานที่อยู่ใกล้ชิดนะฮะทำงานด้วยกันกับเขาก็
โอเค เสร็จแล้วครับสำหรับช่วงละครมีบทเสร็จแล้ว ก็เดี๋ยวให้นุกไป
ก็ยังรักเขานะครับ
sound check ปกติทีนี้เราก็
โอเคเดี๋ยวนุกปายจะ sound check ปกตินะครับเดี๋ยวผมจะ
ไลฟ์ได้นะครับผมตามสะดวกสบายแล้วก็ present งานให้ด้วย ใครที่เก็บภาพนิ่งเมื่อสักครู่ก็
เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟังเนาะเปิดเสียงให้ฟังนะครับขออภัยที่
โปรโมทให้หน่อยเชิญชวน คนซื้อไลค์เยอะๆหน่อยครับผม แล้วก็ใครที่จะมาหน้างานก็จะมีคิว
แอดพูดถึงคนเดียวเดี๋ยวอีกคนน้อยใจเอ้า
อาร์ ครับ
ก็ช่วงนุกแสดงก็เลยพูดถึงนุกปายก็ปายก็ นะฮะปายก็เหมือนกันนะครับปายก็เป็นคนที่ ถ้าปายใช้เวลาส่วนตัวเสร็จอ๋อถ้าปายใช้เวลาส่วนตัวเสร็จ ตอง ตองไปดูปายให้หน่อยใช้เวลาส่วนตัวปายคุยโทรศัพท์หรือเปล่า อ๋อคุยเสร็จแล้วนะโอเคโอเคประมาณนี้อาจจะเล่นโทรศัพท์อยู่ไม่เป็นไรเนาะประมาณนี้นะครับนั่งอยู่ประมาณนี้อ่ะ เดี๋ยวหลายคนจะน้อยใจบอกห่างๆก็ได้ครับ ไม่ต้องไปด้านหลังอยู่ไกลๆก็ได้ครับโอเคประมาณนี้นะฮะ ตองพยายามหามุมอยู่ว่า ให้เห็นนุกกับปายพร้อมกันแต่อยู่ด้านหลังนี่หามุมยากมาก แอดพูดคนเดียวน่ารักทั้งคู่แหละจริงๆปายก็น่ารักทั้งสองคนอ่ะเดี๋ยวน้องจะ sound check แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิด เสียงให้นะครับ